จินตนาการภาพเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยมอเตอร์ไซค์ซิ่งไปมาอย่างไม่หยุดยั้งแต่ตอนนี้รัฐบาลกำลังเตรียมที่จะห้ามพวกมันอย่างสิ้นเชิงนี่คือเรื่องราวที่อาจเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจทั้งประเทศเวียดนามไปในชั่วข้ามคืน มาดูกันว่าค่ายรถญี่ปุ่นหลักอย่างฮอนด้ารวมถึงรัฐบาลญี่ปุ่น เองกำลังส่งสัญญาณเตือนภัยใหญ่หลวงต่อแผนการห้ามมอเตอร์ไซค์ที่ใช้น้ำมันในกรุงฮานอยเพราะมันอาจทำลายงานหลายแสนตำแหน่งและธุรกิจมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่ฮอนด้าครองส่วนแบ่งตลาดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่แล้วนี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนยานพาหนะเท่านั้นแต่เป็นการต่อสู้ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับเศรษฐกิจที่กำลังจะบานปลายและนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปโดยสิ้นเชิง ตามรายงานจากสำนักข่าวรอยเตอร์รัฐบาลญี่ปุ่นได้ออกมาแสดงความกังวลอย่างหนักต่อแผนการ ห้ามรถจักรยานยนต์ที่ใช้น้ำมันในกรุงฮานอยของเวียดนามเพราะมันอาจนำมาซึ่งการสูญเสียงานจำนวนมหาศาลและกระทบต่อตลาดมูลค่า สี่จุดหก พันล้านดอลลาร์ของค่ายรถอย่างฮอนด้าซึ่งครองส่วนแบ่งตลาดรถจักรยานยนต์ในเวียดนามมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีจำนวนยอดขายทะลุ สองจุดหก ล้านคันในปีที่แล้วตามเอกสารที่รอยเตอร์ได้ตรวจสอบและข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องถึงเจ็ดรายหากคิดคร่าวๆมันเหมือนกับการดึงเสาหลักออกจากบ้านหลังใหญ่เพราะอุตสาหกรรมนี้ไม่ใช่แค่ ธุรกิจรถยนต์แต่ยังรวมถึงห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดที่พึ่งพามันอยู่ ย้อนกลับไปในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีเวียดนามอย่างฟามิงจินได้ออกคำสั่งห้ามรถจักรยานยนต์ ที่ใช้น้ำมันเข้าสู่ใจกลางกรุงฮานอยตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไปเพื่อลดระดับมลพิษทางอากาศที่สูงเกินมาตรฐานโดยตรงข้อจำกัดนี้จะเริ่มกว้างขึ้นในปี สองพันยี่สิบแปด และคาดว่ามาตรการจะขยายไปยังพื้นที่อื่นๆของประเทศในอนาคตเช่นเมืองใหญ่ๆอื่นๆที่มีปัญหาภาวะอากาศคล้ายกันเพื่อให้ผู้เริ่มต้นเข้าใจง่ายๆลองนึกภาพเมืองที่ปกติเห็นรถมอเตอร์ไซค์วิ่งพล่านๆแต่เดี๋ยวนี้คุณต้องเปลี่ยนมาอยู่ดีกับรถไฟฟ้าที่เงียบสงบแล พับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นแต่การเปลี่ยนแปลงแบบนี้ต้องมีเวลาเตรียมตัวไม่ใช่ตัดตอนกลางทาง เพื่อตอบโต้ต่อเรื่องนี้สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำกรุงฮานอยได้ส่งจดหมายอย่างเป็นทางการถึงทางการเวียดนามโดยชี้แจงว่าการห้ามใช้รถจักรยานยนต์อย่างกระทันหันอาจกระทบต่อการจ้างงานในอุตสาหกรรมสนับสนุนต่างๆเช่น ผู้แทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์และผู้ผลิตชิ้นส่วนต่างๆที่ต้องปรับตัวตามนอกจากนี้สถานทูตยังเรียกร้องให้รัฐบาลเวียดนามพิจารณาแผนการเปลี่ยนผ่านที่เหมาะสมสำหรับการใช้พลังงานไฟฟ้าโดยกำหนดช่วงเวลาเตรียมความพร้อมและการบังคับใช้กฎระเบียบแบบค่อยเป็นค่อยไปเพื่อหลีกเลี่ยงความปั่นป่วนเพราะถ้าไม่ทำแบบนี้มันอาจเหมือนการปิดไฟบ้านกลางดึกโดยไม่เตือนล่วงหน้า แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจสร้างความขัดแย้ง ตลาดรถจักรยานยนต์เวียดนามเป็นหนึ่งในตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยมีมูลค่าประมาณ สี่จุดหก พันล้านดอลลาร์ในปีนี้ตามข้อมูลจากบริษัทวิจัยตลาด Model Intelligence และจำนวนรถจักรยานยนต์ที่จดทะเบียนในปีที่แล้วเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด หนึ่งร้อย ล้านคน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในอัตราการครอบครองรถจักรยานยนต์สูงที่สุดในโลกเลยทีเดียวนี่ทำให้เราเห็นว่าเวียดนามไม่ได้เป็นแค่ตลาดใหญ่แต่ยังเป็นศูนย์กลางการใช้ชีวิตประจำวันที่พึ่งพารถเหล่านี้มากกว่าประเทศอื่นๆสำหรับมือใหม่ ลองคิดดูว่าในเมืองไทย เราอาจมีรถยนต์เป็นหลัก แต่ในเวียดนามมอเตอร์ไซค์คือเพื่อนคู่ใจในการขนส่งอาหารเดินทางหรือแม้แต่ไปทำงาน การห้ามมันจึงกระทบชีวิตประจำวันอย่างฉีกขาด ไม่เพียงเท่านั้นสมาคมการค้าหลักของผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ต่างชาติ ในเวียดนาม ซึ่งนำโดยฮอนด้าและมีสมาชิกอย่างยามาฮ่าและซูซูกิได้ส่งจดหมายของตัวเองถึงรัฐบาลในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเตือนว่ามาตรการห้ามดังกล่าวอาจนำไปสู่การหยุดชะงักในการผลิตและความเสี่ยงต่อการล้มละลาย ของบริษัทต่างๆในห่วงโซ่อุปทานผู้ผลิตยังระบุเพิ่มเติมว่าการห้ามใช้น้ำมันอาจส่งผลลูกโซ่ต่อแรงงานหลายแสนคนรวมถึงสร้างความปั่นป่วนให้กับผู้จำหน่ายเกือบ สองพัน ราย และผู้ผลิตชิ้นส่วนราว สองร้อย รายทั่วประเทศพวกเขาเรียกร้องให้รัฐบาลเอ เวียดนามกำหนดช่วงเปลี่ยนผ่านอย่างน้อย สองถึงสาม ปี เพื่อให้มีเวลาในการปรับสายการผลิต พร้อมทั้งขยายเครือข่ายสถานีชาร์จไฟ และมาตรฐานความปลอดภัยให้เพียงพอ แต่คำถามก็คือรัฐบาลเวียดนามจะยอมให้ธุรกิจปรับตัวหรือไม่ อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีคำร้องเหล่านี้ แต่เจ้าหน้าที่เวียดนามยังคงเงียบและไม่ตอบสนองต่อคำเตือนจากรัฐบาลญี่ปุ่น และผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ตามข้อมูลจากแหล่งข่าวสามรายที่ใกล้ชิดกับการหารือ ซึ่งจุดนี้เองที่อาจจุดประกายความขัดแย้ง เพราะบางคนอาจเห็นว่าการห้ามนี้จำเป็นเพื่ออนาคตที่สะอาดกว่าในขณะที่อีกกลุ่มเห็นว่าเศรษฐกิจ และงานของประชาชนควรมาอันดับแรกทางการเวียดนาม ให้เหตุผลว่ามาตรการห้ามมีความจำเป็นเพื่อจัดการกับปัญหามลพิษทางอากาศระดับสูงในกรุงฮานอยขณะที่เจ้าหน้าที่ในนครโฮจิมินห์ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุด ดของประเทศ ก็ส่งสัญญาณว่ามีแผนจะจำกัดการใช้ยานพาหนะที่ใช้น้ำมันเช่นกันและนี่แหละคือจุดที่หลายคนมองข้ามการตัดสินใจนี้ไม่ได้อยู่แค่ฮานอยแต่กำลังจะแผ่ขยายไปทั่วประเทศเหมือนลูกโซ่ที่ไม่หยุดหย่อน ในที่สุดแล้วเรื่องนี้ทำให้เราต้องคิดว่าควรให้ความสำคัญกับการปกป้องสิ่งแวดล้อมมากกว่าการรักษางานและธุรกิจหรือไม่ หรือการเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าจะเป็นทางออกที่ดีจริงๆ หรือแค่ภาระเพิ่มเติมสำหรับผู้ใช้ทั่วไป คุณคิดเห็นอย่างไร มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างสิ อย่าลืมบอกเหตุผลของคุณเพื่อให้เราแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้อย่างสนุกสนาน